أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم السلام عليكم ورحمة الله ขอความสันติความโปรดปรานจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทรง โปรด ประทานความมีบารอกะห์ความจำเริญและความสันติให้กับ พี่น้อง ที่รักทุกๆท่าน วันนี้นะเป็นโอกาสดีวันหนึ่งที่มัสยิดนูรุนนะซีฮะห์ ได้มีโอกาสในการได้ทำกิจกรรมอีกส่วนหนึ่ง ซึ่งมีความสำคัญและเป็นกิจกรรมที่อยู่คู่กับมัสยิดมาโดยตลอด นั่นก็คือกิจกรรมในการที่จะทำอย่างไรที่จะให้สังคมของเรานั้นที่เรียกว่าสังคมมุสลิมนั้นได้มีโอกาสในการเรียนรู้อิสลามแบบสร้างสรรค์ หลังจากที่มัสยิดนูรุนนะซีฮะห์ได้มีการก่อตั้งมาเป็นระยะเวลากว่า ห้าสิบ ปีนั้น สิ่งหนึ่งที่เป็นความภาคภูมิใจของคนในชุมชนนั้นก็คือมัสยิดได้พยายามกระทำตนในหน้าที่ของมัสยิดที่ดีมาโดยตลอด แต่สิ่งหนึ่งที่เรายังคงขาดก็คือ เอ่อโอกาสหรือสถานที่ในการที่เรานั้นจะได้ พยายามที่อย่างยิ่งในการที่จะให้มัสยิดนั้นถือว่าเป็นสถานที่ที่มีการผลิตสื่อการเรียนการสอนการทำความเข้าใจกับอิสลาม หลังจากที่คณะกรรมการส่วนหนึ่งโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับการร่วมแรงร่วมใจของบรรดาคณะกรรมการบรรดาสับบุรุษเฉพาะอย่างยิ่งท่านคอเตบเชคอับดุลมาลิกอาเมนนั้นได้มีโอกาสในการที่พูดถึงห้องอัดเสียงที่จะพยายามทำอย่างไรที่จะได้มีการอัดเสียงไม่ว่าจะเป็นเสียงบรรยายไม่ว่าจะเป็นเอ่อเสียงของคุตบะห์หรือไม่ว่าจะเป็นเสียงของบทเรียนนั้น อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ประทานเตาฟีกในส่วนตัวนี้เราได้มีโอกาสในการใช้บริเวณที่คิดว่าไม่เคยมีประโยชน์หรือเอ่อทำเป็นเพียงส่วนหนึ่งที่เป็นหลังคาของมัสยิด มาเป็นระยะเวลาผ่านมา สองสาม ชั่วคน แต่ในที่สุดอัลฮัมดุลิลละห์เราได้มีโอกาสพี่น้องสับบุรุษและรวมทั้งผู้มีจิตศรัทธาได้ร่วมกันคนละไม้คนละมือในการที่จะร่วมสร้างสิ่งหนึ่งที่ในส่วนตัวผมและในในส่วนของคอเต็กมัสยิดนั้นมีความภาคภูมิใจก็คือได้มีโอกาส สร้างห้องขึ้นมาห้องหนึ่งที่เราเรียกว่าห้องสำหรับการอัดรายการไม่ว่าจะเป็น ในการบรรยายในการให้ความรู้ความเข้าใจโดยผ่านเครื่องไม้เครื่องมือที่ทันสมัยยิ่งขึ้นซึ่งอัลฮัมดุลิลละห์ตรงนี้ถือว่าเป็นความภาคภูมิใจเฉพาะอย่างยิ่งในยุคที่ผมมีโอกาสในการที่จะได้บริหารกิจการของมัสยิดนูรุนนะซีฮะห์แห่งนี้ ตั้งแต่นี้เป็นต้นไปอินชาอัลลอฮ์ เอ่อบิเฮาลิวะกูวะตะ อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นหวังว่าเราคงจะได้มีโอกาสในการที่จะพูดคุยในเรื่องราวของศาสนาซึ่งอาจจะแบ่งออกเป็น สองสาม ส่วนด้วยกันก็คือว่าเฉพาะอย่างยิ่งในยุคสมัยปัจจุบันนี้สิ่งหนึ่งที่เรากำลังต้องพยายามทำอย่างเต็มที่นั้นก็คือเราจะเสนอภาพอิสลามซึ่งเป็นภาพที่เป็นดังที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาตรัสเช่นพระองค์ตรัสว่าอินนัดดีนะอินดัลลอฮิลอิสลามแท้จริงศาสนาอันเป็นที่ยอมรับนะอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาคืออิสลาม จะทำยังไงให้อิสลามตัวเนี้ยซึ่งเป็นอิสลามตามพระประสงค์ของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาไม่ใช่อิสลามตามความเข้าใจของมุสลิมบางคนหรือไม่ใช่อิสลามตามความเข้าใจของศัตรูหรือไม่ใช่อิสลามของใครก็แล้วแต่ซึ่งทำให้บิดเบือนความหมายหรือจุดมุ่งหมายของอิสลามที่แท้จริง เราจะทำอย่างไรให้อิสลามทุกวันเนี้ย กลับคืนสู่อิสลามที่เป็นอิสลามแบบดั้งเดิมอิสลามที่มาพร้อมกับแนวคิดแห่งความสันติ สิ่งหนึ่งที่มันจะบังเกิดขึ้นได้นั้นก็คือเราจะต้องบรรดาอาเลมอุลามะจะต้องพยายามอธิบายอิสลามให้ตรงตามเป้าหมายที่เป็นอิสลามที่เป็นแก่นแท้ของอิสลามในยุคสมัยนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะอาลีฮิวะซัลลัม ที่ผมพูดเช่นนี้เนี่ยไม่ใช่หมายถึงเรากำลังจะบ่งบอกว่าสิ่งที่เรากำลังดำรงอยู่นั้นมันเต็มไปด้วยคูรอฟาตมันเต็มไปด้วยความหลงผิดไม่ใช่แต่เรากำลังจะอธิบายต่อว่าทำอย่างไรที่จะให้ความมุ่งหมายของอิสลามนั้นให้ตรงกับเนื้อหาที่แท้จริงไม่ได้ถูกแปลเปลี่ยนไปไม่ได้ถูกกระทำซะจนกระทั่งไม่หลงเหลือความเป็นอิสลามเวลาเราพูดถึงอิสลามมันจะต้องนำมาซึ่งความสันติเวลาเราพูดถึงอิสลามเราพูดถึงสังคมอิสลามสังคมที่เรียกตัวเองว่าเป็นมุสลิมสังคมนั้นควรจะเป็นสังคมที่ใครอยู่ก็ได้รับความผาสุกใครอยู่ก็มีความสุขใครอยู่ก็เต็มไปด้วยสันตินั่นแหละคือสิ่งที่เป็นเป้าหมายและโดยเฉพาะอย่างยิ่งหลังจากที่เรามีห้องอินชาอัลลอฮ์ต่อไปในอนาคตก็หวังจากการที่พี่น้องได้มีโอกาสในการร่วมกันสร้างคนละไม้คนละมือในการที่จะทำให้ห้องอัดเสียงของเรานั้นมีความสมบูรณ์แบบยิ่งขึ้นวันนี้เป็นเพียงการเริ่มต้นเท่านั้นที่เรามีเพียงอุปกรณ์เครื่องไม้เครื่องมือเพียงไม่กี่ตัวแต่เรามุ่งหวังว่าจะทำอย่างไรให้เสียงของเราเสียงในการสื่ออิสลามที่ คิดว่าสมบูรณ์แบบไม่เป็นพิษเป็นภัยกับใครแต่เป็นคุณูปการต่อทุกๆคนนั้นให้เสียงนี้ไปถึง มือพี่น้องให้เสียงนี้ไปถึงพี่น้องทุกๆคนและรวมแม้กระทั่งพี่น้องร่วมชาติรวมแม้กระทั่งพี่น้องต่างศาสนาก็ตามนะครับผมในฐานะที่รับผิดชอบในฐานะอิหม่ามมัสยิดนูรุนนาซีฮานั้นก็ได้วางแผนก็ได้วางโปรแกรมร่วมกันกับท่านคอเตบเชคอับดุลมาลิกอามีนนั้นจะพยายามผลิตสื่อวิชาการจะพยายามผลิตเนื้อหาทางด้านวิชาการที่อันที่หนึ่งต้องบอกก่อนเลยนะครับว่ามีเป้าหมายที่ ไม่เป็นศัตรูกับใครทั้งสิ้น จะต้องผลิตสื่อวิชาการที่มีแต่ความสร้างสรรค์ ผลิตสื่อวิชาการที่แสดงถึงความร่วมไม้ร่วมมือแสดงความเห็นอกเห็นใจซึ่งกันและกันและพยายามสื่อให้ตรงตามรูปแบบให้ตรงตามจุดประสงค์และเป้าหมายอินนัดดีนะอินดัลลอฮิอิสลามโดยมีตัวตนของนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเป็นแบบอย่างให้ดีที่สุดซึ่งที่พูดเช่นนี้ไม่ใช่หมายถึงจะยกตนข่มท่านว่าเรานั้นเป็นผู้ที่ทำได้ดีที่สุดไม่ใช่แต่เราเห็นว่าปัญหาในยุคปัจจุบันนั้นเวลาเอาอิสลามมาพูดกันเมื่อยิ่งพูดทำให้ยิ่งแตกเมื่อยิ่งพูดทำให้อิสลามของเรากลายเป็นศาสนาที่ดีแต่พูดกลายเป็นศาสนาที่มีแต่เนื้อหาการพูดแต่ไม่ลงนำพาสู่การปฏิบัติและเราก็ยังไม่เห็นในทัศนะของเราซุบฮานะฮูวะตะอาลาศาสนาอิสลามนั้นสมบูรณ์แบบที่สุดแต่เราจะสื่อได้อย่างไรให้กับประชาชนโดยทั่วไปว่าอิสลามอย่างเนี้ยศาสนาอย่างนี้นั่นแหละคือทางรอดของมนุษยชาติเป็นโจทย์ใหญ่นะครับผมก็เลยคิดกันว่า ถ้าเรามีโอกาสอินชาอัลลอฮ์เรามีโอกาสเราคงจะได้พยายามทำความเรียนรู้ทำความเรียนรู้ร่วมกันนะครับโดยอาศัยที่ผมและท่านคอเตบนั้นมีโอกาสได้ร่ำเรียนทางศาสนามาก็เป็นระยะเวลาเกือบสามทศวรรษเราจะได้มีโอกาสในการสื่อว่ามุมมองทางด้านอะกีดะห์ของอิสลามที่แท้จริงหรือทางด้านความเชื่อของอิสลามนั้นที่แท้จริงนั้นที่บริสุทธิ์นั้นมันควรจะเป็นเช่นไร มันควรจะสื่อในลักษณะไหนโดยมีเป้าหมายอย่างเห็นเด่นชัดก็คือว่าสื่อแนวความเชื่อของอิสลามนั้นจะต้องเป็นการสื่อแนวความเชื่อมิใช่เป็นการปฏิเสธผู้คนทั้งหลายออกอิสลามแต่ต้องเป็นการสื่อให้เห็นว่าแนวความเชื่อของอิสลามนั้นเป็นสื่อร่วมเป็นส่วนที่จะทำให้ใครต่อใครหลายๆคนเข้ามาสู่กะลิมะตุนเซวาก็คือถ้อยคำอันหนึ่งอันเดียวกันถ้อยคำร่วมกันเราจะสื่ออิสลามอย่างนั้นเราจะสื่อแนวความคิดหรือเราจะสื่ออะกีดะห์อย่างนั้นนี่คือประการที่หนึ่งเพราะในในส่วนของเรื่องอะกีดะห์ของอิสลามนั้นก็จะต้องเป็นอะกีดะห์ที่ ผมขอให้คำมั่นสัญญาแล้วก็ขอดุอาจากอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาคงไม่สื่ออะกีดะห์แบบอิสลามเป็นอะกีดะห์ที่บอกว่าเราถูกเราขึ้นสวรรค์คุณไม่ถูกคุณลงนรกหรือเราจะบอกว่ามุสลิมส่วนใหญ่นั้นลงนรกเราต่างหากที่ขึ้นสวรรค์คงไม่ใช่การสื่ออย่างนั้นแน่นอนแต่จะเป็นการสื่อให้เห็นถึงแนวความคิดอิสลามที่จะต้องเป็นกะลิมะตุนสวะที่จะต้องเป็นกะลิมะตุนตอยยิบะที่จะต้องเป็นส่วนหนึ่งที่ที่ทำให้เราหลายๆคนมีความภาคภูมิใจในความเชื่อในอีหม่านความเชื่อความศรัทธานี้นี่คือส่วนที่หนึ่งส่วนที่สองก็คือเราพบเห็นความแตกต่างประเด็นปัญหาในเรื่องของการปฏิบัติมากมาย ในสังคมของเรากลับกลายเป็นสังคมที่แทนที่ จะมองความแตกต่างเป็นความสวยงามแต่เรากลับมองความแตกต่างนั้นเป็นส่วนที่จะทำให้เราแปลกแยกเป็นส่วนที่จะทำให้เราเหินห่างต่อกันเป็นส่วนที่จะทำให้มีเรามีฉันมีแกมีคุณมีท่านมีเธอสิ่งต่างๆนานาเหล่านี้ย่อมต้องไม่ใช่สิ่งที่เป็นเป้าหมายของอิสลามอย่างแน่นอนผมยืนยันเพราะฉะนั้นเราจะสื่อประเด็นในเรื่องของหลักการปฏิบัติฟิกหรือการทำความเข้าใจเพื่อจะให้พี่น้องมุสลิมหรือแม้กระทั่งพี่น้องเอ่อร่วมชาติเดียวกันหรือพี่น้องต่างศาสนิกได้มองและเข้าใจเหมือนกันว่าความประเสริฐความสมบูรณ์แบบของอิสลามนี่แหละที่ทำให้เห็นการปฏิบัติอันหลากหลายแต่การปฏิบัติอันหลากหลายนั้นเพื่อจะยืนยันว่าเขามีความเชื่อความศรัทธาเขาจึงปฏิบัติอย่างนั้นแต่เรากำลังจะบ่งบอกว่าขอให้เราทำความเข้าใจซึ่งกันและกันหรือพูดง่ายๆเป็นไปตามหลักการของการตักรีบหรือตะฟาฮุมนั่นเองคือทำให้ใกล้ที่สุด พี่น้องมุสลิมกลุ่มใดก็ตามที่อาจจะเรียกตัวเองว่า ซุนนะห์ อาจจะอาจจะเรียกตนตนเองว่าอะห์ลุสซุนนะห์พี่น้องบางกลุ่มอาจจะเรียกตนเองว่าชีอะห์พี่น้องบางกลุ่มอาจจะเรียกว่าอะไรก็แล้วแต่จะเป็นมัซฮับใดจะเป็นมัซฮับย่อยขนาดไหนจะเป็นซาลาฟียูจะเป็นอะไรก็ช่างเรากำลังจะบอกกับพี่น้องว่าสิ่งต่างๆนานาที่เราคิดเนี่ยมันเป็นอย่างเงี้ยมาตั้งนานแล้วมันเป็นอย่างนี้มาตั้งนานแล้วเพราะฉะนั้นเราจะต้องไม่นำพาสิ่งต่างๆนานาที่เป็นข้อปลีกย่อยทางด้านศาสนานั้นมาเป็นบรรทัดฐานหรือมาเป็นตัวแบ่งแยกระหว่างเราท่าน เราจะพยายามนำเสนอว่าถ้าพี่น้องมุสลิมกลุ่มหนึ่งกลุ่มหนึ่งเขาปฏิบัติอย่างเงี้ยแสดงว่าเขามีหลักการในส่วนตรงนี้รองรับพี่น้องมุสลิมกลุ่มหนึ่งจะต้องพยายามทำความเข้าใจอีกกลุ่มหนึ่งแล้วที่เหลือก็เป็นหน้าที่ของพี่น้องเองพี่น้องจะเข้าใจในส่วนไหนก็แล้วแต่เป็นหน้าที่ของพี่น้องแต่เราจะบอกเป็นเพียงให้รับรู้และทำความเข้าใจร่วมกันว่าบางครั้งเวลาเราเห็นพี่น้องมุสลิมกลุ่มหนึ่งปฏิบัติในส่วนที่มันตรงกันข้ามหรือไม่เหมือนกับที่เราปฏิบัติเราก็จะเกิดข้อสงสัยซึ่งข้อสงสัยนั้นอาจจะ พิสูจน์อาจจะได้รับคำตอบแล้วสบายใจขึ้น ถ้าเป็นเช่นนี้ก็ดีแต่บางข้อสงสัยนั้นกลับนำมาซึ่งการสะสมแห่งความแตกแยกแห่งการสะสมแห่งความไม่ลงรอยกันสะสมแห่งความรู้สึกว่าเป็นอื่นซึ่งกันและกันตรงนี้เราไม่ต้องการเพราะฉะนั้นเราจะอธิบายปัญหาฟิกปัญหาข้อขัดแย้งทางศาสนาปัญหาในเรื่องของฮุกกลมต่างๆนานาที่มีอยู่นั้นแบบชนิดที่เรียกได้ว่าขอให้พี่น้องตั้งใจฟังแล้วเมื่อฟังก็ยอมรับซึ่งกันและกันส่วนพี่น้องจะเดินจะเข้าใจจะมีทิศทางในการยังไงอันนั้นเป็นสิทธิของพี่น้องแต่เป้าหมายสำคัญสูงสุดก็คือการยอมรับซึ่งกันและกันการตะฟาวุมการพยายามทำความเข้าใจร่วมกันการตักรีบการเข้าใกล้กัน เพราะฉะนั้นเราจะไม่ตั้งโจทย์เหมือนกับที่พี่น้องอาจจะได้ยินหลายๆคนตั้งโจทย์ว่าเราจะร่วมกับเขาได้ยังไงก็ในเมื่อเขาเป็นเช่นนั้นจุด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 อย่างนี้ไม่ได้ เราจะไม่มีวันให้เกิดอย่างนั้นเลยแต่ถ้าเขาเป็นมุสลิมเราก็สามารถจะตะฟาฮุมกับเขาได้แน่นอนเราจะทำความเข้าใจร่วมกับเขาได้อย่างแน่นอนแต่ถ้าเขาเป็นมุสลิมเราจะตักรีบกับเขาอย่างแน่นอนอย่าว่าแต่เป็นมุสลิมเลยพี่น้องในสมัยยุคนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมท่ามกลางการบีบคั้นทั้งการการทำลายล้างทั้งการการไม่เกียรติทำลายการทำทุกสิ่งทุกอย่างทั้งทั้งที่รู้ว่านบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมคือมหาบุรุษที่ยิ่งใหญ่ที่สุดมีบุคลิกลักษณะอันเต็มเปี่ยมไปด้วยคุลุกินอาซีมที่สุดแล้วเขายังปฏิเสธและถึงขั้นวางแผนคิดร้ายแต่นบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมฟะฟูอันฮุมนบีถูกอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงสั่งว่าฟะฟูอันฮุมอภัยให้เขาเถิดขนาดทำร้ายนบีขนาดนั้นยังอภัยเพราะนั้นนี่คือศัตรูของนบีก็ทำเช่นนั้นและนบีพยายามทำทุกสิ่งเพราะฉะนั้นไม่มีอะไร ที่จะมาเป็นด่านหรือปราการในการสกัดกั้นไม่ให้เราทำความเข้าใจซึ่งกันและกันเพราะฉะนั้นเนื้อหาในส่วนตัวนี้ บิฮาววะกุวะตะ อิลลาบิลลาลาฮาวลาวะลากุวะตะอิลลาบิลลาไม่มีอะไรที่ยิ่งใหญ่เท่ากับอำนาจของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเพราะฉะนั้นเราจะต้องพยายาม พยายามทำความเข้าใจในประเด็นปัญหาฟิกประเด็นปัญหาในเรื่องของข้อปฏิบัติไม่ว่ากลุ่มอะไรก็แล้วแต่นะครับผมขอเรียนกับพี่น้องเลยไม่ว่ากลุ่มอะไรก็แล้วแต่จนกว่าอินชาอัลลอฮ์ถ้าเรามีโอกาสในการพูดในการบรรยายในฐานะที่เราเป็นอาลิมในฐานะที่เราเป็นนักการศาสนาเราจะพยายามใช้ตรงเนี้ยนะครับจุดนี้พี่น้องก็มีโอกาสในการที่จะบริโภคมีโอกาสในการที่จะฟังมีโอกาสในการที่จะรับรู้แล้วเราจะพยายามสื่อให้เห็นแล้วก็อย่างน้อยที่สุดเป้าหมายทั้งสองส่วนก็คือ กะลิมะตุนสวานั่นเองนะครับให้เรามีจุดร่วมมันเดียวกันเราจะเรียกว่าเตาฮีดุลกะลิมะโดยอยู่ภายใต้กะลิมะตุตเตาฮีดนั่นเองนะครับนั่นคือสิ่งที่เป็นเป้าหมายและส่วนที่สามเราอาจจะมีบางประเด็นปัญหาที่อย่างเช่นยกตัวอย่างเช่นประเด็นปัญหาในเรื่องของสังคมประเด็นปัญหาในเรื่องของความไม่เข้าใจซึ่งกันและกันซึ่งถือว่าเป็นส่วนหนึ่งที่ที่สังคมของเรามันมีจุดเด่นอยู่ตรงนั้นสังคมเรามีจุดเด่นอยู่ตรงที่เราเป็นสังคมที่เป็นบานาสังคมที่เป็นยิสมวาฮิดเป็นเรือนร่างเดียวกันเป็นบานาเป็นสิ่งก่อสร้างอันมีรากฐานเดียวกันคือรากฐานแห่งเตาฮีดเพราะฉะนั้นในส่วนตัวนี้มีประเด็นปัญหาใดในสังคมก็ตามที่เราสามารถจะสื่อได้ จะเป็นการเรียกร้องจะเป็นการเชิญชวนจะเป็นการทำความเข้าใจยกตัวอย่างเช่นในปัจจุบันณวันนี้ในช่วงระยะเวลานี้นั้นสังคมมุสลิมของเราเป็นสังคมที่เหมือนกับถูกจับตามองว่ามีแต่ความขัดแย้งมีแต่ความไม่ลงรอยมีแต่การฆ่าฟันมีแต่การประหัตประหารเราจะสื่อสังคมอย่างไรว่าจริงๆ อิสลามต้องไม่ใช่อย่างนั้นน่ะอันนี้ก็คือส่วนที่สามที่เราจะสื่อกับสังคมซึ่งอินชาอัลลอฮ์สองหรือสามส่วนนั้นคงจะใช้ระยะเวลาอันยาวนานหรืออาจจะกินระยะเวลาที่ที่ชนิดแต่นั่นก็คือการที่ ผมกับท่านกอเตบได้วางเอาไว้ว่าเราอยากทำในส่วนตัวนี้นะครับเราสองคนก็จะทำหน้าที่แบ่งกันว่าใครมีความพร้อมในส่วนตัวไหนก็เล่นเรื่องต่างๆพูดถึงเรื่องต่างๆนานาเหล่านี้ไปก่อนและอินชาอัลลอฮ์ผมคิดว่า โครงการของเราที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาประทานเตาฟิกให้เรามีห้องซึ่งดีกว่าเดิมแน่นะครับแต่เดิมก็คือหลังคาแต่ปัจจุบันเป็นห้องปัจจุบันเป็นเป็นส่วนหนึ่งที่เราสามารถใช้อัดได้เพียงแต่ว่าเรายังกำลังจะรอ facility บางอย่างก็คืออุปกรณ์บางสิ่งบางอย่างให้มีความสมบูรณ์และก็อินชาอัลลอฮ์ถ้าพี่น้องที่ได้รับชมได้รับฟังถ้ามีโอกาสในการที่จะได้มีส่วนร่วมเรายินดีอย่างยิ่งที่จะ ตอบรับในส่วนตัวนี้ว่าถ้าพี่น้องท่านใดคิดว่าโครงการของเรานั้นน่าจะเป็นประโยชน์กับตัวของพี่น้องเองน่าจะเป็นประโยชน์กับมุสลิมน่าจะเป็นประโยชน์กับสังคมมุสลิมหรือน่าจะเป็นประโยชน์ของสังคมประเทศชาติของเราผมคิดว่านั่นคือส่วนหนึ่งที่เรายินดีอย่างยิ่งนะครับผมพูดตรงนี้ก็ถือว่าเป็นเสมือนเป็น มี บทนำแล้วเป็นมีคำนำแล้วก็จะมีบทนำว่านำสู่การที่อินชาอัลลอฮ์ขอดุอาจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้พี่น้องได้ ขอดุอาร่วมกันนะครับว่าเราพยายามจะสื่อตรงนั้นแต่ก็ขอย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับเราไม่ต้องการให้การพูดในประเด็นปัญหาทางวิชาการของเรานั้นนำมาซึ่งความแตกแยกโดยเด็ดขาดแต่เราต้องการนำเสนอแง่มุมข้อมูลในส่วนที่จะทำอย่างไรให้กับเราและท่านในฐานะพี่น้องมุสลิมด้วยกันไม่ว่าจะต่างแนวคิดไม่ว่าจะต่างมัซฮับไม่ว่าจะต่างอะไรก็แล้วแต่นั้นแต่เราถือว่าเราเป็นมุสลิมร่วมกันเราจะต้องทำความเข้าใจร่วมกันหรือแม้กระทั่งเรามองเป้าหมายอันยาวไกลกว่านั้นก็คือเราจะต้องเป็นส่วนหนึ่งของสังคมประเทศไทยที่ร่วมสร้างความสันติความผาสุกแต่ด้วยพื้นฐานของการเรียนรู้อิสลามที่เราขออนุญาตใช้คำว่าในทัศนะของเราเป็นอิสลามที่แท้จริงเป็นอิสลามที่ตรงตามเป้าหมายของอัลกุรอานของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลามากที่สุดนั่นเองขอดุอาจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้พระองค์ได้ ประทานพละกำลังประทานความคิดประทานความเข้มแข็งรอบนาอัฟริกอะลัยนาซอบรอขอพระองค์ได้ประทานให้พวกเรานั้นมีความอดทนมีความมุมานะในการที่จะได้ดำเนินไปตามหน้าที่ของดาอิยันอิลัลลอฮ์ของผู้ที่ได้เรียกร้องเชิญชวนสู่วิถีของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา และก็วางอยู่บนหลักการที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาตรัสว่าอุดูอิลาซะบีลิร็อบบิกะบิลฮิกมะ วัลเมาอิซิลฮัสนะวะจาดิลฮุมบิลลตีฮิอัฮซันนะครับจงเรียกร้องเชิญชวนสู่วิถีสู่แนวทางของพระผู้อภิบาลของเจ้าบิลฮิกมาด้วยกับวิทยาปัญญาวัลเมาอิซะติลฮัสนะด้วยการตักเตือนด้วยคำพูดด้วยคำสอนที่ดี แต่ถ้าสมมุติว่าจำเป็นต้องมีการยืนยันในหลักการและเหตุผลวะจาดิลฮุมบิลลตีฮิอัฮซันต้องนำเสนอสิ่งที่ดีกว่านั่นเอง ผมคิดว่านั่นคือสิ่งที่เราจะเดินและอินชาอัลลอฮ์ขอให้พระองค์ได้ร่วมกันขอดุอาและเดินไปพร้อมกับเรา วัลฮัมดุลิลลาฮิร็อบบิลอาลามีน